สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ แต่ว่าตอนนี้ทีมงานสาวน้อยนะฮะอยู่ที่น่าจะเดินทางไปที่จังหวัดระยองกันแล้ว วันนี้เล่นอยู่ที่ปลวกแดงนะครับ อ้าวนี่พระพิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ใครเห็นแล้วขอให้รวยรวยรวยปัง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 นะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อัปเดต ร้านกาแฟอุ้ยไม่ใช่ ห้องซ้อมดนตรีแล้วก็ห้องพักนะครับ ศิลปินทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะครับ นี่ อันนี้ห้องซ้อมดนตรีเนาะนี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงนะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพใช่ไหม ยังไม่เห็นภาพว่าเป็นยังไงใช่ไหมตอนนี้ขึ้นเสาขึ้นหลังคาโครงหลังคาแล้ว นะครับ แต่ว่าตัวจริงเนี่ยจะสวยมากๆนี่ครับ นี่ ว้าว นี่อันนี้คือตัวจริงนะฮะนี่ พี่ๆนะครับ ก็มาเตรียมตัวนะครับมา สร้างกันแล้วนะครับได้เวลาแล้วนี่ตัวจริงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่เป็นโครง นะครับ สวยงามสวยงามนะครับ เสร็จประมาณเดือนกุมภานะครับ ทุกคน ส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นห้องพักนะครับ ห้องพักสองชั้น นี่ นะ บรรยากาศตอนนี้นะครับ แดดอ่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ8 โมงแล้วแต่ว่าลมเย็นๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็อากาศหนาวเล็กน้อยนะฮะก็จะพอทนได้นะครับทุกคน นี่รถแห่สาวน้อย ก็วันนี้ก็มีงานทั้งสองหน่วยเลยนะฮะ วันนี้เมื่อวานนี้ผมไปหน่วยหนึ่ง เมื่อวานนี้ผมไปหน่วยหนึ่งคือคันโน้น นะวันนี้ผมจะไปหน่วยเอ้ยไม่ใช่ เมื่อวานนี้ผมไปหน่วยหนึ่ง นะนี่คือคันนี้หน่วยหนึ่งเอ้ยหน่วยสอง <coughs> เมื่อวานนี้ผมไป เมื่อเดี๋ยวดูเลยลมแรงไหมดูเสื้อผม เมื่อวานนี้ผมไปหน่วยสอง นะครับ ที่จังหวัดชัยภูมิวันนี้ผมจะไปหน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งคือคันนี้จะไปถ่าย MV ของ น้องอนิสานะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ ในฉบับนางเอกหมอรำรถแห่นะครับลำเพลินเต้ยเสด็จ สนุกม่วนกันแน่นอนนะฮะ วันนี้เล่นกี่โมงครับเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เล่นกี่โมง บ่ายสามวันนี้ก็ไปถ่าย MV ด้วยอนิสา คันนี้แหละบอสบอกว่าต้องให้ติดรถแห่ด้วย
อ๋อครับ
เอิ้นฮักนางเอกน้อย
บ่ายเริ่มแสดงบ่าย 3ครับแต่ว่าจะไปล่วงหน้าก่อนครับ เดี๋ยวสัก 4-5 โมง
ผมก็นัดนิสาไว้10 โมงไปถ่ายที่อื่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปรถแห่ก็เล่นตามปกติ เล่นตามปกติแต่ถ่ายให้เห็นบรรยากาศ กี่กิโลที่ไปครับ
ประมาณไม่ถึง 50ครับ
โอ้แป๊บเดียว
ตัวเมืองมหาสารคามไปนิดเดียว
คนก็ต้องเยอะเนาะ
น่าจะเยอะ
<laughs> เนี่ยได้เก็บบรรยากาศไง เออตามมาเลยครับ
โอ้พอดีเลย
เออใช่ไงเหมือนเราไอ้ล้างรถเลยว่าหน่วยหนึ่งวะล้างรถพร้อม ล้างรถเตรียมพร้อมพอดีเลยนะครับทุกคน นี่พอรถโดนแดดมันจะสวย เพราะแสงมันได้นะทุกคนนะ ผมยังไม่ได้ทักทายอาจารย์หน่วยเลยนะครับ อากาศทั้งหมด เดี๋ยวอาจารย์หน่วยถึงยัง ถ่ายคลิปเสร็จแล้วค่อยมาทักทาย ส่วนผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปทีมงานไปหมอลำวงใหญ่นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่สมุทรปราการนะครับ ตามคิวงานที่ผมไม่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะที่แพร่กษานะฮะก็เดี๋ยวเดินทางตามไปไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะฮะถ้าวันนี้เดินทางไม่ไหวก็จะไปพรุ่งนี้นะครับนี่บรรยากาศทั้งหมด สุดยอดจริงๆเลยฮะว้าว ก็ตอนนี้นะครับ เพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะฮะตอนนี้ก็ติดมาแรงอยู่นะครับหนึ่งไม่มาแรงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะที่เป็นกำลังใจให้กับบอสโจนะฮะแล้วก็ในหมวดเพลงเนาะหมวดเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยติดหนึ่งเพลงในมาแรงหนึ่งนะฮะแล้วก็ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับ ก็เพลงในมาแรงสองนะครับโอ้โหจากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ก็หนึ่งสองเลยนะฮะช่วงนี้อันนี้เอิ้นฮักนางเอกน้อยก็8 วันละนะครับ8 วันติดหนึ่งมาแรงในหมวดเพลงนะฮะ8 วันแล้วก็ขอบคุณ FC นะฮะขอบคุณทุกคนเลยนะฮะก็สำหรับช่องเราสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะฮะก็เป็นช่องใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นช่องที่จะมีผลงานเกี่ยวกับเพลงซิงเกิลใหม่ๆของศิลปินของสาวน้อย แล้วก็เพลง cover ต่างๆนะครับของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะแล้วก็ผมได้รับมอบหมายทำ MV 2 ตัว ก็คือ MV cover เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอนิสานะครับนางเอกหมอรถแห่หน่วยหนึ่งคือคันนี้นะฮะแล้วก็เพลงที่ 2 คือยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับของพระเอกแซมนะฮะ MV ชุดนี้นะฮะก็จะเล่าเรื่อง story ต่างๆนะครับให้กับ ให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมมองนะฮะที่ถ้าใครติดตามคลิปผมก็ จะได้รู้เนาะว่าผมมี story จะเล่าเรื่อง story ในลักษณะแบบไหนนะฮะซึ่งโจทย์ก็ยากมากยากยากครับสำหรับยืนหนึ่งแม่นเขายืนมาแม่นอ้ายนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็มาคนเดียวครับถ่ายคนเดียวอีกแล้วนะฮะแต่ก็สู้ครับ สู้เมื่อวานนี้ก็ พักผ่อนเต็มที่นะครับ พักผ่อนเต็มที่ได้นอนเต็มอิ่มนะครับ พักผ่อน ก็ขึ้นพร้อมจะลุยสำหรับวันนี้นะ ก็จะทำให้มันออกมาดีที่สุดนะฮะแล้วก็ให้ทุกคนได้ เห็นหลากหลายมุมมอง นะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะกับ Air Cover MV นะครับ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะครับ โอ้เมื่อวานนี้ผมไปรถแห่เนาะ สนุกนะ สนุกมากเลยไปงานรถแห่สนุกมันสนุกอีกแบบหนึ่งนะฮะ นี่ สนุกแบบยังไงล่ะ มันได้เห็นอีกมุมมองมุมหนึ่งนะฮะก็ปกติรถแห่ผมก็จะดูผ่านๆนะ แต่เมื่อวานเนี้ยได้เดินเดินเดินไปพร้อมกับรถแห่ นะแต่ว่าตอนที่เขาร้องนี่ไม่ได้ขึ้นไปนะ เพราะว่าอากาศมันร้อนข้างบนมันร้อนแดดมันส่องก็เลยอยู่ข้างล่างนะครับถ่ายรูปเก็บไว้เล็กน้อย นี่นะฮะ โอ้สนุกครับอยู่กับสาวน้อยสนุกมากนะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตอะไรอะไรใหม่ๆนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นในมุมมองของการถ่ายทำของผมถ่ายของผมนะครับ แล้วก็ได้เห็นมุมมองอะไรแปลกๆนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจนะ เป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะมาดูภาพ 360 องศานะ นี่บรรยากาศสวยอากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ เราเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ